ทริปนี้เราจะพาไปดอยผ้าห่มปก ที่จุดกางเต็นท์กิ่วลม ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะ จุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย ทาง ก็โอเค แต่ถนนมันจะแคบหน่อย เลนที่ตัดตรงกลางนั้น มันเล็กกว่ารถอีก สรุปว่าเราวิ่งตรงกลางไปเลย แต่ มันไม่ค่อยมีรถขึ้นมาเท่าไหร่ ก็โอเคอยู่
วันนี้ มันมีนักท่องเที่ยวแค่ เรากับอีกทีมหนึ่งแค่นั้นเอง ก็เลยได้ศาลาเป็นเจ้าของ นี่อุทยานบอกว่ามาก่อนได้ก่อน นี่เรานอนเต็นท์ของอุทยานอุทยานบอกว่า อุดหนุนกันหน่อย เนี่ยตอนนี้ถึงเวลากินแล้ว
โอ้ยเรามีบ้านหลังใหญ่นี่
ดูว่ามี อะไรกิน
เออ
ว้าว
แกงส้ม อยู่บ้านกินกับข้าวสองอย่างนี้
มานี่
สี่อย่าง
โอ้
วันนี้จัดเต็มค่ะวันนี้
ผอม แกงส้มทำมายังไง
แกงส้มใส่ถุงแป๊บซีนมาอีกแล้วค่ะ
มาถึงก็เปิดกิน
ใช่อุ่น
ไหนแน่มาโอเค
นี่คือจุดแรกถึงเราจอดรถแล้วจะเห็นตรงนี้ จะเป็นลานกางเต็นท์ เขาเรียกลานเอ มันจะอยู่ติดกับสำนักงานเลย ตรงนี้จะสูงที่สุดนั่นรถจอดตรงนั้น ซึ่งรถเก๋งก็ขึ้นมาได้สบาย ตรงนี้ไม่ลำบาก ตรงนี้เราจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีหลายโซน โซนข้างบนก็มี ตรงนี้จะเป็นโซนกลาง ห้องน้ำ ใหญ่มาก แยกผู้หญิงผู้ชายไว้ชัดเจน แล้วก็สะอาด แต่ทางอาจจะชันๆนิดนึง จะมีทางลงอยู่ตรงนู้นไกล ตรงนี้จะพาลงไปดูจุดกางเต็นท์อื่นๆ ซึ่งแต่ละลานเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่ นี่ก็ห้ามต่างๆ นี่ลงไปลาน B ลาน C ที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือห้องโซนห้องน้ำด้วย แต่ขี้เกียจเดินลงไปถึงนู่น มันไกล ไม่ไหว แต่รถพาลง รถก็ให้อนุญาตให้พาลงไปลงของที่ลานต่างๆได้นะ โอเคดูดิ ทางลงก็สบาย ช่วงเทศกาลน่าจะเต็ม อันนี้ที่นอนของเรา เราได้ศาลามา แล้วก็กางเต็นท์ในศาลาเลย เพราะว่าวันนี้ไม่มีใคร ก็สะดวกสบายที่ศาลาก็มีที่นั่งพักชมวิวได้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เจออากาศประมาณนี้ ที่นี่อากาศดี เพราะว่าสูงสูงมากๆเลย เขาบอกว่าเป็นรองแค่ดอยอินทนนท์ แต่ ที่นี่คนรู้จักไม่เยอะ มันจะดูเงียบๆไปหน่อย นี่ ยิ่งมีฝนตก ก็ไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นมาเท่าไหร่ แต่สำหรับพวกเราแล้วถึงไหนถึงกันเลย วิวตอนเช้า สวยๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้พอดีเรานอนฝั่งนี้ ก็โอเค ที่นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมาก เพราะว่ามาเอาอากาศและบรรยากาศจริงๆ ใครอยากมาเอาโอโซนแถวนี้ สุดยอดมาก ทางขึ้นมาจะดูเปลี่ยวๆ แต่ก็ไม่วุ่นวายกับรถมากมาย ตั้งตามแลบไว้ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ แป๊บหนึ่งก็คงจะลงกลับไปแล้ว เราไปต่อกันที่ ผาฮี้เชียงราย โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เชียงราย บ๊ายบาย